สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปทำทำนายดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีของชาวราศีเมษครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายลัคนาราศีในวันที่ 17 มีนาคม จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ย้ายจากราศีธนูไปสถิตที่ราศีมังกรครับ และก็จะย้ายกลับมาหาราศีธนูในวันที่ 17 กรกฎาคม ดวงของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรครับ นี่คือการย้ายลัคนาราศีของชาวราศีเมษที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสในช่วงแรกครับสำหรับการย้ายดาวพฤหัสของชาวราศีเมษคือการย้ายจากภพสุภะที่มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเดิมอยู่แล้วครับ ย้ายมาที่ภพกัมมะ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งนิจในตำแหน่งนี้จะแปลว่าด้อยนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เมื่อย้ายเข้ามาในภพที่ค่อนข้างดี การงานของชาวราศีเมษจะเริ่มมีการขยับเขยื้อนครับ มีข่าวดีเข้ามาหาชาวราศีเมษเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่การงานของท่านอาจจะมากครับ จึงเกิดความปวดหัวได้ หรืออาจจะเกิดความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับการงานได้ อาจารย์มองว่าอย่างไรก็ดีครับ ชาวราศีเมษเมื่อดาวพฤหัสบดีมาสถิตอยู่ณตรงนี้เป็นระยะเวลา 4 เดือน จะช่วยให้การงานของชาวราศีเมษดีขึ้นแน่นอนครับ ในช่วง 4 เดือนที่สถิตอยู่ในภพกัมมะของชาวราศีเมษนั้น จะจรไปเจอกับดาวพระเสาร์ครับ ที่จรมาก่อนหน้านี้ในวันที่ 2 มีนาคม และจะอยู่คู่กันเป็นระยะเวลา 4 เดือน อยู่ในภพกัมมะในราศีมังกร ก็จะแปลได้อีกอย่างหนึ่งครับ ชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจค่อนข้างใหญ่ หรือมีการตกลงซื้อขาย อสังหาริมทรัพย์ หรือชาวราศีเมษนั้นอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆครับ และก็จะมีการบรรลุข้อตกลงกันได้อย่างดี ในช่วง 4 เดือนที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในภพกัมมะนี้ก่อนที่จะย้ายกลับมาอยู่ในภพสุภะครับ อาจารย์มองว่าคุณภาพชีวิตด้านการงานของชาวราศีเมษนั้นจะดีขึ้นตามลำดับครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีย้าย รวยรวยปังปังทุกท่านครับ แฟนคลับชาวราศีเมษของช่องสุริยะโหรา